ยาอีกรอบไหม สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า จากเมื่อคืนก็ผ่านไปวัดบ้านแพน ขอบคุณแฟนๆลิเก สวัสดีทุกคนเลยจ้ะ สวัสดีคุณกุ้งค่ะ ไม่เจอกันหลายไลฟ์เลยนะ สวัสดีนะคะ เจอกันนครสวรรค์จ้า เจอเข้ามาทักกันด้วยนะ ถ้าไม่ทักก็จำไม่ได้นะจ๊ะ สวัสดีจ้าสิบเก้าเจอกันชุมพวงจ้า สวัสดีคุณอุศนีนะคะ สวัสดีคุณสายชนค่ะ ก็เมื่อคืนผ่านไปสนุกสนานนะคะ เพลงสาวบ้านแพนไพเราะมาก เอ่อ คุณดาด้าอยู่แถวบ้านแพนไหมคะ ใครลงมาเล่าสิว่าถ้าอย่างเนี้ยสี่ร้อยกว่าคนนะมีใครอยู่ที่ใกล้วัดบ้านแพนบ้าง เช้าขึ้นมาเขาว่าลิเกเล่นเป็นไงบ้าง ดีไม่ดีบอกกันได้นะคะ จะได้ปรับปรุง <coughs> นครสวรรค์ยินดีต้อนรับค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ รู้สึกอบอุ่นเลยก่อนจะไปนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณกนกพรค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ เมื่อคืนที่มาเชียร์ ขอบคุณป้านีแกงใต้ค่ะ สวัสดีค่ะ ภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกขอโทษนะคะ แต่แม่ก็ทุเรียนทอดกับขนุนทอดหรือยังคะ ก็กินค่ะ กินบ้างแต่ยังกินไม่หมดนะคะ <laughs> อร่อยค่ะ เพื่อนบอกสนุกมากค่ะ โอ้ยชื่นใจ สวัสดีครูแทน สวัสดีคุณออยค่ะ สวัสดีคุณสำอางนะคะ ก็เมื่อคืนผ่านไปช้าบ้างไวบ้างก็นึกว่าแบบว่าประมาณว่าเล่นไปแล้ว วันที่มาพิษโลกสนุกมากค่ะ เล่นไปแล้วก็ท่านผู้ชม เอ่อ เขามีความสุขกับเราด้วยก็เล่นกันไปสนุกนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณชาววัดบ้านแพนที่มาดูกันมากมายนะคะ แล้วเมื่อคืนก็ขอบคุณเด็กๆทุกคนในคณะ แล้วก็แฟนคลับด้วยที่มารดน้ำดำหัวแม่นะคะ ขอบคุณมากเลย ขอบคุณที่เห็นความสำคัญของแม่คนนี้นะคะ ที่มาวัดเขาดินมีคนชมค่ะ ขอบคุณคุณแม่ไพลินมากค่ะ เมื่อคืนเล่นสงกรานต์สนุกไหม สนุกมากค่ะ เออค่ะ ขอบคุณมากนะคะ คุณสายชน ก็คือสนุกมากค่ะ แต่เมื่อคืนเราอาจจะเสียงดังไปหน่อย ก็จริงมัน มันเรา เราห้ามไม่ได้นะคะ มันเป็นเทศกาลก็น่าจะเข้าใจ แต่บังเอิญว่าเขาอาจจะไม่พอใจ มีบ้างนะคะ ว่าเราเสียงดังก็คือที่ เป็นครั้งแรกที่ชมที่ให้รางวัลน้องๆหน้าเวทีใจสั่น ไม่ต้องสั่นค่ะ <laughs> เดี๋ยวก็ชินไปเอง เอ่อ จะอยู่ในใจเสมอขอบคุณค่ะ โอ้ เดี๋ยวขอบคุณดอกกุหลาบมากมายนะคะ ขอบคุณเมื่อวานที่ติ๊งมาให้วันนี้ได้พันสองค่ะ กรุงเทพยังไม่มีเลยค่ะ มีแค่ใกล้เคียง ขอบคุณป้านีแกงใต้ค่ะ ให้ดอกกุหลาบเยอะแยะเลย เราเจอครั้งแรกยี่สิบสอง เจอแล้วเข้ามาทักทายกันนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ เมื่อคืนก็ต้องกราบขอโทษที่วัดบ้านแผนด้วย ถ้าหากว่า เอ่อ แฟนคลับเรา แล้วก็ศิลปินเราเล่นสงกรานต์เสียงดังไปหน่อย กราบขออภัยตรงนี้ด้วยนะคะ ใครที่อยู่แถวนั้นบอกว่าแม่ใหม่เขาขออภัยด้วยละกัน ที่ว่าเสียงดังเมื่อคืน มี อ่า คนน่าจะเป็นพวกแม่ครัวเขาอาจจะไม่ค่อยพอใจ ยังไงก็ฝากขอโทษด้วยนะคะ ไม่เบื่อขอบคุณมากค่ะ มันเป็นเทศกาลนะคะ เราจะห้ามก็ไม่ใช่ ถูกปะล่ะ เราจะห้าม เอ้ย มึงอย่าเล่นกันนะ อย่างนี้มันก็ไม่ใช่ไง แล้วก็ประเด็นคือว่า วันนี้ วันนี้อยุธยาฝนตกหยิ่มๆ ภาวนาพรุ่งนี้อย่าตก พรุ่งนี้ก็เจอกันที่วัดน้ำเต้าบางบานนะคะ แต่เห็นเมื่อวานเจ้าภาพบอกเมื่อวานเขาบอกว่าขอบคุณมืออุ้มใจค่ะ บางบานไปเขาจะมีการเล่นสงกรานต์ตามข้างทาง น่าจะเข้า เข้ายากก็จะพยายามไปกันให้ไวนิดหนึ่ง สวัสดีดังๆ พ่อแก่คุ้มครองขอบคุณมากค่ะ ใกล้กับวัดบ้านแผนค่ะ มันมีทางลัดไปทางไหนไหม เขาว่ามัน เออ เขาเล่นสงกรานต์กันแล้วจะเข้ายากเหรอคะ ยายุ สวัสดีจ้าแม่น้องหนู สวัสดีค่ะ ขอสวัสดีนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยที่เมื่อคืนมาเป็นกำลังใจคนยังหนาแน่นนะคะ เราไปครั้งแรกก็ฝากลิเกลุงฟ้าไว้ด้วย ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างก็ติชมบอกกันได้นะคะ สวัสดีจ้าปอปา วันนี้เล่นไหนคะ เล่นนครสวรรค์ค่ะ วัดหนองโบสถ์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีใหม่จ้า ไปแล้วหนึ่งแดงโห คุณธัญญานี่แน่นอนจริง ขอบคุณมากนะจ๊ะ ใหม่ว่าไง ใหม่ว่าไง ได้หนึ่งใบแล้วค่ะ เมื่อวานได้สิบสามใบ สิบสองใบ นะคะ สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะแม่ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีคุณสมนึกนะคะ วันนี้เป็นกำลังใจหน้าจอ พี่อยู่ลาดกระบัง ดูแต่หน้าจอ มันไม่มีเขตนั้นเลยอะค่ะ อยุธยาเล่นสงกรานต์ แต่รถจะติดค่ะ นั่นน่ะสิ คืนนี้เจ้าภาพขอเรื่องอะไร ยังไม่ได้คุยเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ตามความใช่จ้ะ ใช่จ้ะ ใช่จ้ะ ใหม่ เหมือนเดิม <laughs> เจอกัน ตัวจริงสวยไม่สวยละจ้ะเป็นฝ้าเยอะ ซึ่งฝ้าเนี่ยมันรักษาไม่หายจริงๆนะจ๊ะ ถ้าไม่มีฝ้านะจะดีมากเลย ไกลมากค่ะพี่ อะไรไกลค่ะ เอาใหม่สิ หนูอยู่กรุงเทพสวัสดีค่ะ ได้ไปดูแม่วัดของสวนน่าจะปีละครั้ง อ๋อ หนึ่งแดงขอบคุณคุณลินค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ เล่นวัดหนองโบสถ์ค่ะ คืนนี้นครสวรรค์นะคะ สวัสดีค่ะ ที่วัดสมานเล่นเดือนไหนคะ โอ้ยกรกฎานู่นเนี่ยค่ะ สวัสดีค่ะ รอหน้าจอเหมือนเดิม ขอบคุณค่ะ ถ้ามีโอกาสนะคะ ไปใกล้ๆก็มาดูกันหน้าเวทีบ้างนะคะ พี่จุ๋ม มาค่ะ ได้สองใบ สองใบแล้ว สามใบแล้ว ค่อยๆสะสม <laughs> ก็เมื่อคืนนะคะ ใครในเนี้ย ห้าร้อยกว่าคนเนี่ยมีใครอยู่ที่ คืนนี้ใครจะไปงานที่ดูลิเกที่วัดบ้านแพนอีกบ้าง ถ้าใครไปดูลิเกวัดบ้านแพนบอกว่าแม่ใหม่เขาฝาก ฝากขอโทษด้วยนะคะ ที่เมื่อคืนเราเล่นสงกรานต์กันเสียงดังไปหน่อย แล้วก็ลิเกแล้วก็แฟนคลับเล่นกันเสียงดังไปหน่อย ต้องขออภัยนะคะ สิบเจ็ดเดือนหน้า เนี่ยเป็นกำลังใจหน้าจออย่างเดียวเลยแม่ โอ้เป็นกำลังใจหน้าจอนี่ก็สุดยอดแล้วค่ะ สองแดงขอบคุณค่ะ ไม่ได้สี่ใบแล้ว หน้าเวทีสนุกจริงไว้ไหมใกล้จะไปให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณที่ชอบกันนะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มารดน้ำดำหัวแล้วอวยพรให้แม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ เราก็ทีแรกก็รู้สึกหวั่นใจนะ เพราะเราไม่เคยไปเล่นวัดบ้านแพนใช่ไหม ว่าจะมีคนดูหรือเปล่านะ ใจคิดอยู่นะคะ ว่าจะพอมีคนดูเปล่า แต่ก็โอ้โหสุดยอดค่ะ คนบ้านแพนให้การต้อนรับเป็นอย่างดี เขาก็มาชมเราค่ะ แต่ชอบไม่ชอบก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่เราก็แสดงกันเต็มที่นะคะ อยู่สุรินทร์หน้าจอจ้า โอ้โห วันนั้นไปเล่นบางน้ำเปรี้ยวลูกไม่ได้ไปส่งอยากไปมากเลย ปีหน้าติดซะแล้วอดดูเลยใช่ค่ะ ติดงานแล้วค่ะ เขาว่าจะหาปีเจ็ดศูนย์แต่จะหาหรือเปล่าไม่รู้นะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปเล่นละแวกใกล้ๆก็มาดูกันได้ วันที่สิบห้าไปดูนะจ๊ะ วัดน้ำเต้าบางบาน ไม่ไกลจากเมื่อคืนเท่าไหร่ เห็นเขาว่ากันนะคะ แม่ไม่รู้จักหรอก ดูทุกคืน สองแดงขอบคุณค่ะ ได้หกใบแล้วหกใบแล้วหกใบ <laughs> ขอบคุณดอกกุหลาบจากคุณธัญญาด้วยค่ะ สวัสดีคุณเปิ้ลค่ะ ได้หกใบแล้ว ฟาร์มพยามเนี่ย ฟาร์มพยามอยู่ที่นั่นจริง อยู่ระยองดูหน้าจอ ระยองเนี่ยน่าจะมีหาไว้ แต่รู้สึกจะเป็นปีหน้าหรือไงคะ จะต้องเลือกอีกทีว่าที่วัดหรือที่บ้านนะคะ เพราะเขาหาไปแก้บน ขอบคุณแม่ใหม่ที่มีลูกชายน่ารักทั้งสองมาสร้างรอยยิ้มเสียงหัวเราะพวกเรา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ ที่ทุกคนเชียร์นุแนทนุ่นนะคะ บางบานกับบ้านแพงใกล้กันค่ะ โอเค เดี๋ยวเจอกันนะคะ แสดงว่าบางบานเราต้องเล่นเรื่องอื่นแหละ พอเล่นดำดงไม่ได้แหละ เดี๋ยวดูเรื่องอื่นนะคะ ถ้าใกล้กันขนาดนั้น ไม่มีคนพาไป ดูหน้าจอก็ได้ค่ะ หน้าจอไม่เคยพลาดเลยสักคืน เฮ้ย คุณคนนี้เขาอยู่ที่ไหนคะ ไม่เคยมาหน้าเวทีเลยเหรอจ๊ะ ฝันใจใกล้บ้านเลยค่ะ ค่ะ ดีค่ะแม่ เมื่อวันเกิดหนูอวยพรให้หน่อย อ๋อ ก็ขอให้มีความสุขมากๆ คิดอะไรก็สมความปรารถนา แล้วก็ขอให้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆนะจ๊ะ รวยจนไม่สำคัญ ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะจ๊ะ อุ้ยขอบคุณค่ะ กำลังใจหนึ่งแดงชื่อ รัฐไหมคะ ใช่ปะ แม่เดานะคะ ถ้าไม่ถูกก็บอกด้วย <laughs> น้ำเต้าใกล้วัดบางนมโคค่ะ จองเก้าอี้วันที่ยี่สิบสองแล้วค่ะ แม่ที่ชนจ้า เจอกันจ้ะ คืนนี้เรื่องอะไรยังไม่รู้เลยค่ะ จ้ะ ที่ปทุมอยู่สมุทรปราการ อ๋อ เพราะว่าเราไม่ค่อยได้ไปแสดงสมุทรปราการนะ แม่วันนี้หนูไม่ได้ไป ลูกๆมา หนูสั่งน้ำละร้านชาให้แม่นะคะ ค่ะ รอสมุทรสาครค่ะ ผมมีชุดเหมือนดำดงด้วย <laughs> ใส่มาเลย ใส่มาเลย หน้าจอทุกคืนแต่ถ้ามากรุงเทพเจอกันทุกงานจ้าจ้า อยู่เนเธอร์แลนด์ดูหน้าจอทุกวัน โอ้โห ขอบคุณมากค่ะ ถึงอยู่ไกลๆก็มีลิเกให้ดูนะคะ ขอบคุณเคาะจอเคาะใจ I love ต่อต่อ เราต้องรักเขามากนะ รักเขาให้มากนะคะ ต่อต่อเนี่ยพวกเราชาวไทย <laughs> เราต้องรักต่อต่อเขาให้มากนะคะ พูดไปแล้วก็ I love ต่อต่อ อยู่เนเธอร์แลนด์ โอ้ น่ารักมาก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เปิดใจรับลิเกที่ไม่ดังแต่ตั้งใจแสดง สวัสดีแม่ออนจ้า เมื่อคืนโหเล่นกันสนุกสนาน แม่ต้องบอกว่า เออ ตอนทำตอนฉากแม่เฮฮัชชา มากแม่ติดตลก <laughs> สวัสดีคุณแม่ค่ะ เจ้าเจ็ดในกับบ้านแพงใกล้กัน อะไรนะ